มาดิเจอรีเฟกวังเวียงเนาะ
น้องมีคนไอ้เต้
โอ้โหเยอะเกิน
Watch out!
ไปไป
ตัวเดียวเต้
บอมันมีตัวยิงมันจักอยู่ใส่มาเลยมาขี่มาตอนนี้แถวนี้ดิมานี่แหละ
Watch out! Watch out!
เป็นแม่มันยังวะ
อีกมาถึงมาถึง
เอา
โอ้โห
แล่นมาเถิดเจ้าค่ะมาเดี๋ยวจะขี่รถมา
มาแล้วได้มัน
แล้วยังขี่รถไปอยู่เมื่อสวนวันแมนนะไปแต่รถแล้วก็เลยเมื่อบ่อยเตย
บอยังตัวหนึ่ง
ยัง
เมดล่ะ
ไอ้เต้
<sighs> เหี้ยงวะตีเฮาวะ <sighs> คันมือวะ
ป้าสุดท้ายคนยิงแค่ตัวนี้น่ะสุดท้าย
คันมือวะ
บ่เป็นนะวันแมนนะได้รถมาเฮ้ยดาวแล้วไอ้เตย
โอ้โห
เดี๋ยวสิเบิดเลย
เบิดแล้ว
ชุบแน่ชุบแน่
เบิดแล้ว
อ๋อฮะบ่ได้ขี่เฉยนี่
สองตัวบะเมื่อกี้นี่
แม่น
<laughs>
โอ้ยเอาปืนดีๆแน่ยิงกับบ่แม่
โต
เกือบเกือบรถระเบิดใส่
ยิงมัวใส่รถแตกพอดีได้ซ้ำเนาะ
สุดท้ายปะ
ตบอายนะ
อ่ะมามันแก
สวยน็อก
น้องหนึ่ง
มาดีสวนแตก
นอกเบาะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำมันอย่าเพิ่งซ้ำมันเอากระถาฟาดมันก่อน
เอาอีก
ในบ้าน
มันมีจักโตอะไร
สองตัวนี่บ่สามตัวแล้วไอ้ต้อมอีก
อืม
เผา
ตัวหนึ่งหมู
สาม
แม่ง
อยู่ใช่
โต
เผาแล้วก็เต้นใส่มันเอ้าเต้นบ่
อีกตัวหนึ่งหมูอยู่ใช่
อยู่หลุมบ่ได้ยินเสียงอยู่หลุม
ได้วะ
ห้ากระตายแต่สองตัวเด้ไอ้ต้อมมาสามตัว
เฮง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 
บอท บอทตีตัวนี้
ตายจากโตละ
แม่นแม่น
ตายสอง
บอทก็ยังลาดเนาะ
เนาะ
เอาดีได้แต่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทางหน้าดิเอ้าวาบวาบเฮียสุพ่อปนกเทื่อ
โอ้เน็ตค่อยวาร์ปแท้วะ
อ๋อเผื่อมันสินอกเผื่อมันสินอกหามันคืออะไร
มันอยู่กันตึกเอล
เอลเอล
เข้าก่อน
นี่ไง
ทาแน่เจ้เราไปเติม
อยู่ชั้นหนึ่งอยู่รถมารถ
ชั้นสอง
ชั้นสามชั้นสาม
กัน
ชั้นสาม
อันนั้นอันนั้นขึ้นอันนั้นอยู่เอาไหม
โอ้ย
เซ็ตมันดักวะ
ถึงหัวเลยเต้ มันนักอยู่บนอันนั้นเลยทางปองเลย
โอ้รถมาไว้เต้ลงก่อนเอาทางล้มก่อนนะ
อันนั้นให้แน่ เอา
อีหลัง
มึงเอ้ยบ่ได้
อยู่ใส่เจ้าอยู่ใส่นี่ขึ้นมาที่
ไอ้แต่มันบ่ยิงเลยกินนี่
จะอยู่ชั้นสองเอาดักชั้นสองเอา
ไม่เล่นหมูมันไม่สอนละ
เจ้าคือบ่ดัก วะ
Watch out!
โอ้ย
หึ
เอ้า
คือบ่ได้ยินเสียงเนตมาใส่วะสโมกหลายๆดูเต้สโมกหลายๆดูสโมกหลายๆเลยสโมกหลายๆเลยสโมกหลายๆสโมกหลายๆจับ
นี่ มันบริแก๊กเลยนะ จ้า มัน
ว่า
นิ่ง
บ่เห็น
มันเทิงนิ่งๆไว้ก่อน
ไว้นิ่ง น็อกสาม
ตัวเดียว
ไปเองค่อยปั๊มยา
ลองใช้หัวแล้วเต้
โดดลงเอาชั้นหนึ่งไป
เจ็บอยู่เลย ตายตายตาย
อ้าว
สวย
แม่อย่างนี้
หมดตีไปดีครับ
ซื้อเพิ่มนะ
ยังเหลือชั้นเทิงที
นี่นะ มีสองตัวบ่หรือว่าตัวเดียว
สองตัวนะอยู่เทิง ไฟอีกแล้ว
จำหนึ่งคนนี้ให้อย่าไปอยู่หั่นเจ้าหะย้ำอ้อย้ำอ้ออย่างว่าจะไปดึกอยู่หั่นมันสิแล่นหนี แม่อย่างว่าค่อยกำไว้จะโดนแล้วเจ้ายังไป <laughs> ไอ้เตื้อยเสียจังหวะเมดค่อยกำจนสิเต้แล้วค่อยว่าสิไปดึกใส่มัน
ผิดอีกแล้วผิดอีกแล้ว
บ่หนาค่อยกำสิแตกแล้วเมื่อกี้นี่
อีก
ตึงกูคนเอ้า
มันเรียบร้อยแหละเบิ่งเอาแน่
เลยเอาเลย
เห็นเหรอ
ทำกล่องไหมเต้เต้ทำกล่องไหม
โอ้ลืมจรรยาบรรณนี่ไปไหนว่าจังไงวะ
เห็นแล้วบ่ โอ้
เฮ้ย
รถบอกอยู่จะมาเอามาคัดจังหวะ
แอคอีกแล้วแอคอีกแล้วเห็นอุตส่าห์มาเบิ่งแอคอีกแล้วเก้ิน
โอ บ่ได้บ่ได้
นี่
บ
ทำทรงอีก่แล้วทำทรงแล้ว
เออ แอคอีกแล้ว
คัดจังหวะอีหลีคือยานหมู่ใดกิ้วหมู่กำกันสิได้ไปเฮ็ดยางว่าแป๊กอีกได้เพิ่นก็
เอา เอาค่อยก็อยากแอคคือกันเนาะวะ ค่อยก็อยากแอคคือกัน
ตายละ
เรื่องเป็นเนตมันเป็นของค่อยนี่
บ่ถอยให้เด้อบ่
อ้าวคูณ4เขาอยู่ไสวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
รถมาเจ้
<laughs>
อ้าวบ่จอด
น็อกน็อกน็อก
ตัวเดียววะ
จังหวะบ่ฮู้เด้เห็นแล่นเข้าตัวเดียว
ตาย
ตัวเดียวว่า M7 ยังเอาวะ
ตัวเดียว
นาทีเดียวเลยที่ฮักค่อยเราเก่งเด้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อย่างเอาวะอย่างเอาวะ
เข้าหัวเลยบ่
เข้าหัวเลยเม็ดสุดท้าย กับคนตั้งหน้าเทิงเขานี่
Watch out!
โอ้หลายอยู่เด้ เนตมาวะ ระวังขวาระวังขวา เดี๋ยวค่อยเนตเด้อ เซ็ตเซ็ต
สวยเตือนมันสีดาวนี่ นายเตือนแลนเอาเลยได้ตัวนี้
Watch out!
ผมมีตัวค้ำอยู่เทิง
ตัวนี้ฮะมันถอยกลับแล้วมันถอยกลับแล้วซุบซุบ ซุบได้มันซุบได้
เดี๋ยวแป๊บเดียว
Marked a location.
มันแลนแล้ววะ
Watch out!
เราต้องยิงวะซ้ายมือซ้ายมือซ้าย มือลง
Watch out! Watch out!
สวย ซุบกันอยู่นี่
ทางหน้านี่วะ
ซุบสามก่อนเป็นหยัง
Watch out!
สามก่อนเป็น หยัง
Watch out!
อย่ามันนะ
เพราะมันดึงตัวนั้นอยู่ เรือสองซองแล้วนี่
เจ้าสโมกได้บ่
ได้ได้ ค่อยถอยลงไปก่อน
สโมกดึกไปใส่มันนะ รถไฟฟ้าโคตรนุ่งเนียน น่าจะบ่เหลือแล้วนะ
ครึ่งไว้ครึ่งไว้เอาเครื่องบางนี้ก่อน นอกใจ เรือขวาที่ปะ เปิดปะ
มัน
โอ้เกิน โอ้เนตก็มีพวกแปรนี่ก่อน ดีพอดีมีคนพร้อมแถวนี้
ลงไหม
เอาไปตก มีแหละมาในสเต็ปแล่นออกมาครับเลยนี่
โอ้ยอยู่นี่ฮะ แม่ยังค่อยคิดว่าตัวเดียวน้ำเจ้าอันใด มีตัวมานอนท่าอย่างนี้ สวย มัน ซ้ำก่อนตีก่อนสิแลนกะ
โอ้ยหนีก่อนได้
เอาแตก กล้อง เอายังมานอนลงๆให้มันเนาะ ปักนั้นก็บ่เห็นเสยเนาะ หลังมาอีกไอ้เตื้อย เต็มเลยทางหลังเจ้านะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเสร็จเสร็จ เอาด่าวงซ้ำไหม
โอ้ย นึกว่ายิงได้ห่ามเอ้ย
ไปเล่นแล้ว
เสี่ยวดิ สเต็ปนะไปพาวนอก
บ่ ค่อยบ่อยากวิ่งจากนิดเนินนี่ครับเพราะว่าอะไรนะค่อยพาไปลิงของฟางไป
ขึ้นมาครับแล้วเดี๋ยวจะเดินแล้วกันแล้ว <coughs> พาร์ทนะเปิดบักทางซ้ายบนนอกฮะ
มึงน่ะเก่าวะ มึงน่ะเก่าวะ ถ้าคิดว่ามึงเก่า มึงก็ก้าวเข้ามา มึงเข้ามาใกล้ๆกูสิตบให้เข้าฝา มึงยังบ่พอกูแถมให้เลยอากาศมึงน่ะเจ๋งวะ มึงน่ะเก่งวะ สีหน้าของมึงมันคือกับลูกหมา มึงอย่าลีลาเดี๋ยวถือพวกกูฆ่าบักหน้าเวทนาโอ้บักสัตว์ลูก